ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับเดินหน้าแก้ปัญหาธุรกิจนอมินีครับบังคับใช้กฎหมายเข้มข้นนะครับสร้างความเป็นธรรมผู้ประกอบการไทยครับ นายพิชัยนฤทธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาสินค้าและธุรกิจต่างประเทศ ที่ฝ่าฝืนกฎหมายเปิดเผยครับว่าภายหลังการประชุมคณะกรรมการครั้งที่ 2 ร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับได้แสดงข้อความถึงความห่วงใยนะครับต่อปัญหาสินค้านำเข้าที่ไม่มีคุณภาพไม่มีมาตรฐานและธุรกิจต่างประเทศที่ผิดกฎหมายนะครับซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนจึงสั่งการครับให้กระทรวงพาณิชย์ร่วมกันกับหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องนะครับเร่งแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นโดยให้จัดตั้งคณะอนุกรรมการ2ชุดที่สำคัญนะครับเพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นตามที่ได้กล่าวไว้นะครับด้านนายณพิศ
ครับ
ศรีสรรพางนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ประธานคณะอนุกรรมการนะครับ ก็ได้สรุปผลการดำเนินงานในระยะ สั้นระยะกลางและระยะยาวดังนี้ครับกรมศุลกากรได้มีการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ครับจากผู้นำเข้าสินค้าที่มีมูลค่าไม่เกิน 1,500 บาท พร้อมทั้งกำชับและก็กำกับดูแลการนำเข้านะครับโดยมีการเพิ่มอัตราการเปิดตู้สินค้า FCL จากเดิมนะครับร้อยละ 20 เป็นร้อยละ 30 ครับ ด้านสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.นะครับได้มีการเพิ่มจำนวนการเก็บตัวอย่างสินค้าเพื่อตรวจสอบครับสารพิษตกค้างเป็น 10 เท่าจากเดิม 500 ตัวอย่างเป็น 5,000 ตัวอย่างต่อปีครับแล้วก็มีการเพิ่มความรวดเร็วในการตรวจสอบจาก 3 วันนะครับให้เหลือเวลาในการตรวจสอบเพียงแค่ 1 วันเท่านั้นครับรวมไปถึงนะครับสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับก็ได้มีการเพิ่มความถี่ในการตรวจสอบสินค้ามาตรฐานบังคับนะครับที่วางจำหน่ายบนแพลตฟอร์มออนไลน์จากเดิมนะครับ 1,080 URL ต่อเดือนครับเปลี่ยนเป็นนะครับ 1,620 URL ต่อเดือนครับ
ครับสำหรับแผนระยะถัดไปที่จะดำเนินการในปี 68 นะครับ กรมศุลกากรจะมีการปรับปรุงประสิทธิภาพของระบบบริหารความเสี่ยงคัดกรองสินค้าที่ผิดกฎหมาย ด้านสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับจะมีการเพิ่มจำนวนการเก็บตัวอย่างสินค้าเกษตร เพื่อตรวจสารปนเปื้อนเป็น 200 ตัวอย่างต่อวัน หรือ 73,000 ตัวอย่างต่อปีนะครับ และสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับจะมีการเพิ่มการตรวจสอบสินค้ามาตรฐานบนแพลตฟอร์มออนไลน์เป็น 3,000 URL ต่อเดือน นอกจากนี้นะครับในที่ประชุมได้เห็นชอบให้มีการจัดทำ MOU ระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับ e-commerce platform นะครับโดยใช้มาตรการ Notice and Take Down เพื่อขอความร่วมมือให้แพลตฟอร์มนำสินค้าไม่มีคุณภาพและมาตรฐาน ไม่ติดฉลากภาษาไทย หรือละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาออกจากแพลตฟอร์มนะครับซึ่งจะช่วยคุ้มครองผู้บริโภคไม่ให้เข้าถึงสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพมาตรฐาน โดยคาดว่าจะลงนาม MOU ได้ภายในต้นปี 68 นะครับสำหรับการส่งเสริมและต่อยอด SME นะครับที่ได้ประชุม มีการกำหนดแผนกิจกรรมทั้งการอบรมผู้ประกอบการเพื่อพัฒนาศักยภาพและเพิ่มมูลค่าสินค้าด้วยครับ
ครับก็โดยมีเป้าหมายครับเพื่อเพิ่มสัดส่วนมูลค่าทางเศรษฐกิจ ด้านการป้องกันและป้องปราบธุรกิจอำพรางของคนต่างด้าว ได้ดำเนินการนะครับเกี่ยวกับการปราบปรามและก็ดำเนินคดีทำการตรวจสอบนิติบุคคลที่กระทำความผิดนอมินีนะครับรวมถึงได้มีการมอบกรมพัฒนาธุรกิจการค้าจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการ รับเรื่องร้องเรียนนะครับความผิดเกี่ยวกับนอมินี เพื่อเป็นหน่วยงานกลางครับในการรับเรื่องร้องเรียนและก็ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งทางนี้เองทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้า และก็ตำรวจสอบสวนกลาง ได้ร่วมลงนามในบันทึกความเข้าใจในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามปัญหา การเปิดบัญชีม้าของนิติบุคคล และการใช้คนไทยครับเป็นตัวแทนอำพราง เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 เพื่อเชื่อมต่อระบบข้อมูลนิติบุคคลกับระบบข้อมูลกลางของตำรวจสอบสวนกลางนะครับในการพัฒนาประสิทธิภาพการวิเคราะห์ข้อมูล การป้องกันปราบปรามนิติบุคคลนะครับต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับการใช้คนไทยเป็นตัวแทนอำพราง แล้วก็เปิดบัญชีม้านะครับนิติบุคคลเพื่อมุ่งปราบปรามปัญหาโนมินี และก็บัญชีม้านิติบุคคล ให้หมดสิ้นไปตามนโยบายของทางรัฐบาล ซึ่งการปฏิบัตินะครับการข้างต้นก็เป็นผลมาจากการลงนามและก็ความร่วมกันดำเนินการจนเห็นเป็นรูปธรรมนั่นเองครับ
ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะที่ทางรัฐบาลเร่งทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับใน
ครับ
ครับ
การตัดวงจรนะครับนอมินีเนาะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่สำคัญนะครับ
อืม